สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง ObovePaw อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น deck สัตว์ร้ายแห่ง แอล แอล นะครับ นั่นก็คือ deck โปโร
ใส่ทีโมไปด้วย ใส่ไปเล่นๆ เอาไปคู่กับ Professor ยิปมันอยู่ไหนดียิปมัน แค่นี้เลยของฟิลเตอร์เวอร์แล้วก็โปโลด้วยโปโลของฟิลเตอร์เวอร์เป็นเป็น elusive ซึ่งดีมากเลย ที่เหลือก็เป็นแบบมีโปโลคนเรียกโปโลแล้วก็ใส่นี่กับนี่ไปเพื่อ buff แล้วก็เร่งจั่วนะ แล้วก็โปโลโปโลสแน็คเทคฮาร์ดให้ปรัมปรัมโมโห patch ที่แล้วนี่ buff อย่าง buff แบบลุงบัมกล้ามใหญ่มาก แค่หนึ่งกล้ามก็ใหญ่ได้ แต่อันนี้เป็นหนึ่งแทนนะ อยากให้เป็นหนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งหกก็ได้อะ buff แค่เลือดก็ได้ แต่ขอให้อันนี้มี damage หน่อยก็จะ โคตรดีเลย แล้วก็ออโรราโปโลนะ แล้วก็รวมร่างโปโลนั่นเอง เราจะแพ้ทาง recall อย่างเดียวนะ โดยตอนนี้ recall ก็เพิ่ม cost เป็นห้าแล้วก็ ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนั่นเอง เราไปเล่นกันดีกว่าครับ เจอยาโอะกับคาตาไอโอเนียอีกแล้ว เกลียดไอโอเนียที่สุดเลย บ้าบอเอาอันนี้เก็บไป ที่เหลือโอเคครับ รับมา โอเคโปโลก็ได้ เกลียดรีคอยอย่างเดียว ไอโอเนียไม่พอ เกลียดยาโอะด้วย เด็กตัน เกลียดสตันมากเลย ถ้าเราลมร่างโปโลก็ตีไม่ได้ก็ เหนื่อยใจเลย ตีไปครับ ตึงตึงโปโลเฮเดอร์ ไปเลยโปโล ได้ไม่ตีมา โอเค เรามีโปเกตเดย์ไว้จวดด้วยนะ อุ้ย ทีโม ทีโมลงไปครับ ไม่สนอะไรทั้งสิ้น อืม มีอะไรฆ่าทีโมไหมนะนึกก่อน มียาโอะแน่นอนแหละ โอ้ สตันทีโมไม่นะ ไม่ ทีโมของฉัน ตายเลยไอ้แมงมุมบ้า แทนที่จะได้สาม damage เลย อยากได้เฮดทีโมอ่ะ ช่วยไม่ได้นะ จบ turn ไปก่อนนะ ทีโม ใครๆก็เกลียดทีโมนี่อ่ะ ไม่นะ ทีโมของฉัน ได้ทรอนมา ไปเลย เรียกไปเลย โรลลี่โปโลกลายเป็น จูบิเลียนโปโลเรียบร้อย สัตว์ร้ายแห่ง แอล แอล เลยนะเนี่ย ปึง
Don't let the fluffy tails fool you.
ลงไป จั่วไพ่ เป็นโปโลรวมร่างกันนะ ปึ้ง โอ้โห สตัน สตันทำไม อ่ะ
Here's our chance.
เอา กันสักตัวก็พอ โอเค โบ๊ะโบ๊ะ โอเค กลับมา เกลียดสตันที่สุดเลย พ่อม้าบรัม เราต้องลากตัวนี้นะถ้าลากตัวนี้เขาอาจจะสตันหรืออะไรเพิ่มทำให้ โอ้รีคอร์ใช้อย่างนี้เลยเหรอเนี่ยคอร์ดห้าแล้ว อ้าวอย่างนี้ก็เหลือน้อยลงแล้วสินะ
Now who's got the upper hand?
ตี ถึงกับยกโปโรเอ้ยยกบัม ลุงบรัมของเราเลยงั้นเหรอนี่ กินไปเพิ่ม damage โบ๊ะโบ๊ะ โบ๊ะ
โอ้ลุงบัมสองอันครับดีเลย เราจะได้เป็นเทคฮาร์ดบรัมมานะอันนี้เลยบรัมเทคฮาร์ด มันก็คือแมงมุมมาตาอีกแหละ
ตันอิลูซิทำไม
Underestimate. I dare you.
ไม่น่าตันอิลูซิตันอีก อ๋อค่าค่าโปโลเรานี่เอง ตีมา
Pick on some of your own speed.
ตีมาอีก สิ ไม่บรัม ไม่ได้เรียกเพื่อนพ้อง เพื่อนพ้องโปโล เอานี่ออกมา แค่นี้พอนะเอาบัมไปตีแล้วเทคหาเสร็จบัมก็โอเคละ ตันบัม นี่คอบัมอีกแล้วเหรอ สองใบ แล้วนะ
Now who's got the upper hand?
อย่าให้รวมล่างแล้วกันนะเฮ้ย
จะมีไม่พอใช้เอา ตีได้ไปครับ
อะไร อี transcendence ไม่ใช่ transition โล โดนเจ็บๆไปเลยไว้เธอมันต่อไป ใช้รีคอร์ไปสองโอ้โหกำมัดมา ผมกำมัดใส่หน้าเลย เราลงสนามซะหน่อย เพื่อความสง่า เก่งกล้าเนี่ยใคร มันไปเกียร์มากินใช้ นั่นคือตัว
Think you're fast? Cute.
อ้าวการ์ดหมดมือแล้ว ลงนี่ได้ อยากรู้ว่าคาร์ดอะไรอ่ะ สี่ สิบ ถ้าเรารวมคือเรารวมร่างได้แล้วถ้าถ้าเขาไม่มี ไม่มีสตันนะ วัดใจไป วัดใจวัดใจ เราจะดึงตัวที่เยอะที่สุดก็คือตัวนี้มา สิบสี่สิบสี่ก็โดนไปเยอะอยู่อะ มีหรือไม่ ไม่มีหรือเปล่ามีหรือเปล่าโอ้ลืมไปดึงดึงผิดตัว ดึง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  ตัวนี้มาแล้วกันโอเคมีสตันไหมไม่มีหรือมีก็เจ็บไปเลยโปโลของฉันไม่มีด้วย เออเหลือสองแล้ว เฮ้ยนั่นไงอีกา คุณลุงกำหมัดนั่นนอ <laughs> ไม่มีอะไรฆ่าลุงได้หรอกนะ หก damage เหลืออีกสี่ damage เอาไมตี้ไปกันตัวนี้นะ ตัวนี้เจ็บแก้นตอนนี้ แต่ว่าตอนนี้เรามาแล้ว กันได้กันได้กันได้หมด อันนี้ อันนี้กันนี่พอละ โปโลดีกว่า ปึ้ง มาแล้วสองตัว ก็ อืม โอเค จบแล้ว อันดับคิน สตันที่ไม่มียาสุโอะอะ ซึ่ง สตัน สตันงั้นเหรอ ก็ ก็แล้วไงวะ <laughs>
Underestimate. I dare you.
ทำอะไร โปโลสุดตัวใหญ่ขนาดนี้ได้งั้นเหรอ ไม่มีกันล่ะ โปรเฟสเซอร์ยิปมันก็มานี่นะ เพราะฉะนั้นก็ ก็ดีนะ ลงไปก็ได้ เพราะยังไงเขาก็เหลือใบเดียวอยู่แล้ว ไม่ สตัน โอ้ไม่น่าเลย โอเค โอเค
น่าจะตีไปเนาะ จบไปแล้ว แต่ก็มันก็ไม่เปลี่ยนแปลงหรอก เพราะว่าตอนนี้เรามีตัวแบบโคตรแรงมาแล้ว เราสามารถดึงหนูมาฆ่าได้ตัวหนึ่งนะ ดีเลย จะเอาตัว damage เยอะสุดเนี่ยแหละ แล้วก็ยิบมันก็ไม่น่าได้ใช้แล้ว เอาไปเคลียร์บอร์ดเขาก็ได้
ไปเลย อืม บัมโดนตันนี่ เออ โดนตันถูกละ เล่นไปหน่อย งำงำงำหน่อย กินซะหน่อย โปโล กินอีกสักนิดดีกว่า ของมันเหลือ ขนมเยอะ ขนมเท่าไหร่แล้วเนี่ย ขนมสามบวก ตึง ตัวอะไรมาอยากรู้จัง มันก็คือสตัน แน่นอน สตัน สตันหมู่ คิดอะไร กดรัวอยู่ <laughs> ยอมแพ้ <laughs> เจอสัตว์ร้ายแห่งโปโล เอ้ย สัตว์ร้ายแห่ง แอล แอล เข้าไป
กับคิดหนัก <laughs>
สัตว์ร้ายแห่ง แอล แอล เจอกับสัตว์ร้ายแห่งท้องทะเลกันโปโลขึ้นมาละสองตัวกับ ลุงบราม สุดโหดที่ไม่มี damage แล้ว เสียใจที่สุดเลย แต่ก็ยังมีตอนอัพเวลนะ ลงไป เราได้เป็นเปียสัมมา ข้ามไปอัพ ตีแล้วก็ข้ามไปเลย ไม่มีอะไรเท่าไหร่ ตี เอ่อ จวบไพ่กับรถคอน อืม การ์ดดีด้วยนะ ตีไปเลยโปโล สัตว์ร้ายแห่ง แอล แอล แล้วก็จั่วไพ่ ทันเดอร์แหละ จั่วได้
เนี่ยแหละที่ต้องการ น้ำตาจะไหล บรอมมี damage น้ำตาแทบไหลเลย โอ้โห สุดยอด
สุดยอดไปเลย เราข้ามไปก็ได้นะ โอ้ การดีด้วย
เราก็จะมีบรัมสองใบ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เทคฮาร์ดเทิร์นหน้าได้มานาก็พอ ว้าว บรัม
ใส่เขาจะลงตัวลากมา โอ้ต่อยหน้าหน่อย นี่แกเป็นไม่โดดเดี่ยวแล้ว อย่ามัดย่า แล้วก็สับเด็กเอ้สับบลัมเข้าเด็กไปนะ ตอนนี้ตัวรวมร่างก็มาแล้วโอเวอร์เวมก็มีแล้วแล้วก็มีเปียสับด้วยเพราะฉะนั้น ใกล้ได้เวลาจบเกมแล้วไป ได้กำมัดอีกอัน เรียกหนึ่งพอสองตัว เอาตัวนี้ไปครับบัฟฆ่าแล้วจั่วเอ้ฆ่าแล้วชุบใหม่
ตีมาอีกจะเอาบัมไปบล็อกโอ้โห เจ็บใจนะเนี่ย
ปั๊มสแต็กแค่หนึ่งเองเนี่ยลงตัวไป ตีเลยก็ได้ มีลามีมีติดเปียสามแล้วที่เหลือตีได้หมดแค่ แล้วค่อยโปรสแน็คก็ได้โปรสแน็คงำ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  อืม eat for strong กินเพื่อแข็งแกร่งไม่ได้อยู่เพื่อกินนะ อะไรวะ เอ้ย โอ้ตัวยักษ์ เฮ้ยบัมเวลอัพได้เลยนะเนี่ยถ้าเขาเอาตัวนี้ตี อยากลบไปเลยนอกจากจะดีฟ ถึงดีฟเราก็ใส่ได้อยู่ตรงนี้ไปครับ โอเคไปเร็วๆเลย หรือ กำหมัดใส่ดีกว่านะเพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวเปลืองมานาเล่นๆเพราะฉะนั้นใส่ไปเลยก็ได้ โอ้โหโปรเฮอร์หรือว่าจั่วไพ่ดีหรือว่ารวมเลยก็ได้ลงเฮอร์เดอร์ไปก่อนดีกว่า ได้โรตีมา เริ่มเผาเด็ก สี่ใบ อุ้ยการนี้ขึ้น โอ้การดีด้วยเอาแล้วเราจะโดนอะไรไหมเนี่ย
นอติรุสมาครับแต่ยังไม่ดีไหมเนี่ย ก็ยังดีนะ
รวมไปเลยโปโล วิ่สามใบแค่นั้นพอคือตัวกล้าสิบเจ็ดตีทะลุโบ ใช้อันนี้ไม่ได้แล้วนะเอาตีตีตีหมดเอาตัวนี้มาให้บรามที่เหลือ ตี
บังคับให้เขายังไงก็ต้องเอานอติลุสมาบล็อกกับตัวนี้นะไม่งั้นก็แตก
นอติลุสก็มาเถอะ เออบรามเวลอัพ สดชื่น บรามเวลอัพสดชื่นนี่นอติลุสตายนี่สดชื่นกว่า นอติลุสก็มาสิครับ แค่ เฮ้ย แฟนซีโปโลมา ตึงมาอีกแล้ว โอ้โห ได้นี้ขึ้นด้วยโทษเออโอเคเดไปก็แล้วกัน ปึ๊บปึ๊บเช็คอาร์ตได้ลุงได้ ตัวไพ่โอเค รอดูดิจะทำอะไร เอาใช้อันนี้ก็ได้หรือใช้สมบัติก็ได้นะ เขาจะได้อะไรกัน อันตรายที่สุดเลย ถึงเอาตัวดูดเลือดใส่ ใส่เกราะและจวนหนึ่ง โอ้ทำไมไม่ลงนี่ก่อนค่อยลง อะไรของมัน อีกสองใบดิสองอันอู้ อู้ เอาตัวไหนมากันตัวนี้หน่อยนะเพราะเขาดูดเลือดทีนึงเลือดเต็มหลอดข้อเต็มแข้งเลย เอาไปใส่ให้
Sometimes icy hot just needs warm smile.
โอเค มาเลยตีเข้ามาไอ้หนูตี
Stand and defend.
ไปอีก ตัวอื่นไม่ยอมมาตีเลยนะ อ๋อเลือดนี่เต็มเจียวเต็มเปี่ยม
What a fancy poro.
ว่าจะแฟนซีโปโลเนี่ยแฟนซีโปโลโปโลตัวใหม่ เออเป็นตัวอะไรฟิกแท็กลงไปเลย
Did you get any
วิ่งไอแฟนซีโปโลอีกหนึ่งใบ เอาตัวนี้ตีน้ำ เอาตัวอื่น ต่อ
Where'd they go off to?
อีกแท็กไปด้วยตัวนี้ด้วยแล้วไปปรับ
First we fight.
ปรับเอาตัวนี้มานะ
We should be friends.
เอ่อตีได้ โอ้ยเวนเจนเวนเจนมาเราได้ไปกี่ damage ดูดวงตาก็ไม่ได้ก็เจ็ด damage แปดเก้าสิบ มีสิบ damage ใช่ไหมเพิ่มหน่อยแล้วกันเนาะโอ้ไป ก็ เหตุไม่มีสักอันโอเคเอาละโอ้ ตึดตึดตึดตึง บัมตายดีกว่าตาย ใช้ใช้อันนั้นไปแล้วนี่หว่าหรือ ใช้หินไปแล้วไอ้ใช้ potion ไปแล้วใส่บาปไม่ หรือ โอ้ใจแตกกลายเป็นโปโลจิ๋ว คือ ไปนะ บราม ออกไป ปรับแล้วจบให้ เฮเดอร์
This would be a good winter.
เฮเดอร์ เดอร์ลงไปเฮเด อร์
Follow along, little ones.
กลายเป็นไมตี้ไมตี้ไปเนี่ยแหละแค่นี้กัน เอ๋สแน็คมาหนึ่ง โอ้สิบแล้วเหรอ เฮ้ยสมบัติขึ้นอีกแล้วโอ้โหสมบัติขึ้นสองอันแล้วนะ โดนเห็ดไปหนึ่งที ไปเป็นยูสาม โอ้ my god ไม่ใช้ไม่ได้เลย
Precious worth least twice.
ข้ามผ่าน
Set the hooks!
ถึงทีโมไป เรามีทีโมอีกใบฮ่าฮ่าโอเค ลงไปใหม่ได้ ลงตัวอื่นไปคู่ก่อน ลงต่อ แฟนซีโปโล ทำไมไม่บัฟตัวนี้แฟนซีโปโลเลย มาเลย ได้เวลาแล้ว ได้ potion เฉย เอ่อ ตี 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 ยังไงอะ โอเค โดนไปสองเม็ด โบ๊ะ เออหัวใจแตก เพิ่งเคยเอาโปโลตัวนี้แตก โปโลที่ไก่เป็น โปโลที่แยกร่างไปแล้ว แตกอีก อุ้ย ดึงจุดชา เออ เด็กแค่สี่ เม็ดเจ็ดเม็ด แฟนซีโปโลของโอ้โหโคตรตีไม่ได้ สามตัวไหมเนี่ย โอ้โห อุ้ย ทีโม่ตัวโคตรใหญ่ เอ้ย ดีเห็นแฟนซีไม่ตายก่อน จริงๆถ้าเมื่อกี้นี่ไม่รอดแล้วนะ โอ้ แฟนซีโปโลสุดยอดเลย gg ครับ
อันนี้แถมนะครับ ลงแฟนซีโปโลไปแล้ว เขาก็ลง เอล ซี มาอีก เราก็เลยตีไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ตีตัวเดียวพอ อันนี้เอามาพากนะ เพราะว่าตอนนั้น ไม่ได้พาก แถมเปิดเพลงด้วยก็เลยต้องปิดเสียงไว้ ขออภัยด้วยนะครับ จบไพ่ พร้อมบัฟ โปโล ดีนะ มา รัมแบบได้บัฟ อันนี้เป็นแพทเก่านะ มี damage อยู่หน่อย เขาก็ลงมาครับ แต่ว่าปั๊มเราโหดกว่า มีบัฟ <laughs> ไม่นะ แฟนซีโปโล แฟนซีโปโล บัมได้กล่าวไว้นะ ปั๊มเรา โหดกว่า สิบล้านเท่าครับ ถึงจะแค่นี้ก็เถอะ ไปครับ แล้วก็ไปเลย buff ถ้าเราใช้ skill ก็จะ buff นะ อันนั้นเขา buff top deck บวก สามสาม แล้วก็ overwhelm เราไม่ให้บัมเก็บนะ เพราะฉะนั้นเราก็ แค่นี้พอเอา elusive ไปตี เรามีลุมล่างโปโลอยู่ เพราะฉะนั้นก็น่าจะสบายอยู่นะ โปโลเต็มสนามแล้วเนี่ย <laughs> มีโปโลมาอีกใบด้วย โปโลทั้งมือแล้วเนี่ย ไปครับ ต่อยาวๆ มีโปโลสแน็คด้วย ต้องหาจังหวะใช้ นั่นก็คือตอนนี้แหละ งำงำงำ ทำให้โปโลรอดด้วยนะ แล้วเขาก็กินกลับมา และเขาก็ มือตะปบใส่บรามครับ เพื่อฆ่าอีลูซีฟเรา <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ เรา มีตัวเยอะครับ โปโลก็ตัวหนาแล้วตอนนี้ไม่ตี แต่ว่า เราลงธรรมดาไปดีกว่านะ เอาไว้หา อะไรอะ keyword มา เพื่อที่จะได้ดีๆ โอเคครับ เทิร์นหน้านี่แหละ จะถึงนรกหรือสวรรค์รู้เลย โอ้โห ได้ buff มาโคตรเยอะ <laughs> รวมร่าง วีดาบยักษ์กลายเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด สิบแปด แล้วก็ Erosive Overwhelm Challenge <laughs> โคตรเยอะ gg ของเขาเป็นลักบรัม นั่นเหรอ <laughs> แตกไปแล้วครับ gg ครับ เจอ deck เดียวกันนี่มันก็ไม่เร็วนะ ถ้าการ์ดเราดีอะ <laughs> บ๊ายบาย